สวัสดีครับนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับสู่วิชาการงานอาชีพป.1 นะครับผมยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับนักเรียน ทุกคนนะครับผม วันนี้เนี่ย นะเราจะเรียนเรื่องอะไรเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันนะ จำได้ไหมนักเรียนนะคราวที่แล้วเนี่ย นะเราเรียนเรื่องอะไรไป งานอะไรลูก เรียนการงานอาชีพเนี่ยเราเรียนในส่วนของงานอะไรจำได้ไหมคราวที่แล้ว จำได้ป่ะ วันนี้เรามาทบทวนกันนะนั่นคืองานเกษตรนั่นเองใช่ไหมเราเรียนเรื่องงานเกษตรไปใช่ไหม เธอจำได้ไหม ว่างานเกษตรเนี่ยมีกี่ประเภท นะแล้วก็มีงานอะไรบ้างไหนตอบครูมาสิ นะ แล้วว่างานเกษตรเนี่ยนะมันมี งานอะไรบ้าง นะมีกี่ประเภทนะตอบครูมาที่มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะว่างานเกษตรจะมีงานอะไรบ้าง นะประเภทของงานเกษตร อันนี้คืองานอะไรนี่ งานอะไร เนี่ย มีเรือมีน้ำงานอะไร ตอบครูมาที่งานอะไรเอ่ย ใช่นะงานประมงนั่นเองนะ คราวที่แล้วนะ นี่เขากำลังปลูกอะไร ใช่นะปลูกผักปลูกพืชนั่นเองนะ ก็เป็นส่วนของงานเกษตรนะ นอกจากจับสัตว์น้ำนะงานประมงเนี่ย แต่งานประมงเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์น้ำนะ ทุกประเภทนะแล้วก็ ปลูกผักนะผักไปขายนะแล้วเนี่ยเป็นงานเกษตรแบบไหนจำได้ไหม เนี่ย เขาเลี้ยงอะไรตัวอะไรเนี่ยเลี้ยงตัวอะไร ใช่นะเลี้ยงเป็ดนะแล้วก็ยังมีการปลูกอะไรไปด้วย ใช่นะปลูกข้าวไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาทำ ทั้งปลูกพืชแล้วก็เลี้ยงสัตว์นะอยู่ในที่ที่เดียวกันนะทำสองอย่างในที่ที่เดียวกันนะนั่นเรียกว่าเกษตรแบบไหน เกษตรไหนลูกจำได้ไหม ใช่นะแบบผสมผสานนั่นเองนะลูกนะ โอเคนะ ถ้าเกี่ยวกับสัตว์น้ำนะครับ ประมง นะถ้าเกี่ยวกับทำสองอย่าง นะอย่างเช่นอันเนี้ยทั้งเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชนะทำสองอย่างในที่ที่เดียวกันนั่นคือเกษตรผสมผสานนั่นเองนะ จำได้ไหมที่เราเรียนกันไปนะคราวที่แล้ว อย่างสุดท้ายคือการ เลี้ยงอะไรลูก นี่เลี้ยงอะไร ใช่นะเลี้ยงไก่นั่นเองเลี้ยงไก่ไปเพื่ออะไรเพื่อเอาอะไรเอาไข่นั่นเองนั่นคือการเลี้ยงสัตว์นั่นเองนะ นั่นแหละ งานเกษตรเนี่ย นะก็คือเลี้ยงสัตว์ นะปลูกพืชนะหรือแม้แต่งานประมงนะหรือแม้แต่เกษตรผสมผสานนะพวกนี้คืองานเกษตรทั้งสิ้นนะ มีประโยชน์กับเรานะในการดำรงชีวิตของมนุษย์นะนั่นเองนะ ที่เราได้เรียนไปแล้วนี่นะครับในเมื่อคราวที่แล้วนะ มาดูกันต่อนะวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ นั่นคือผลผลิต ของงานเกษตรนั่นเองนะ อันนี้ตัวอะไรบอกครูได้ไหมตัวอะไร ลูกอะไรลูก ใช่นะลูกเจี๊ยบนั่นเองนะลูกเจี๊ยบจะโตมาเป็นอะไร ตัวเป็นไก่ใช่ไหม เป็นไก่ พอเป็นไก่เสร็จแล้วเนี่ย พอโตเต็มที่แล้วเป็นไก่แล้วมันจะออกอะไร ใช่นะออกไข่นั่นเองนะ ออกไข่นะแล้วก็เอาไข่ไปกินใช่ไหมหรือว่าเอาเนื้อไก่ไปบริโภคได้นะ นั่นแหละ นะไข่ไก่เนี่ยถ้าได้รับการผสมพันธุ์แล้วเนี่ยก็จะฟักออกมาเป็น นะลูกเจี๊ยบนะ พอลูกเจี๊ยบโตมาก็เอาเนื้อไปใช้ได้ใช่ไหมหรือโต ไก่มันโตแล้วเนี่ยก็ใช้ไข่มันได้อย่างเงี้ยนะลูกนะ นี่เราปลูกอะไร ปลูกผักใช่ไหมปลูกผักก็จะได้อะไรตอบคุณมาที่จะได้อะไร เราก็ได้ผักใช่ไหม เอาผักไปทำอะไร ใช่เอาไปขายก็ได้ใช่ไหมหรือเอาไว้รับประทานเองก็ได้ใช่ไหมลูกนะ อันนี้เขาเลี้ยงอะไรลูก เลี้ยงอะไร ใช่เลี้ยงปลานะการเลี้ยงปลาเนี่ยเป็นงานอะไร เป็นงานอะไรตอบกูมาสิ ใช่นะงานประมงนั่นเองนะนั่นแหละ เลี้ยงปลาเอาไปทำอะไร จะได้ปลาใช่ไหมเอาไปขายหรือไปกินใช่ไหมต่อไปนั่นเองนะ อันนี้ต้นอะไรต้นอะไร ใครตอบกูได้ต้นอะไรลูก ต้นอะไร ใช่นะต้นกล้วยนั่นเองนะเอาเราปลูกต้นกล้วยเราจะได้อะไร ได้ผลผลิตอะไรจากมัน ใช่ก็ได้กล้วยไงใช่ไหมเอาไปขายเอาไปกินได้ใช่ไหม นั่นแหละได้อีก นี่เขาเรียกใบอะไรลูกใบอะไร ใช่ใบตองนะเอาไว้ห่อของก็ได้ใช่ไหม นี่ก็ นอกจากนั้นก่อนที่จะเป็นกล้วยเนี่ยจะมีหัวปลีด้วยใช่ไหม นะหัวปลีเนี่ยเราก็ไปกินได้บริโภคได้เช่นกันนะ ใช่ไหมช่วงนี้กล้วยก็มาแรงหรือว่ากล้วยด่างใช่ไหม จะมีราคาสูงใช่ไหมโลก นะครับ ผลผลิต นะว่าจากพืชจากสัตว์เนี่ยใช่ไหม นะ บางทีเรากินไม่หมดใช่ไหม นะเราก็ต้องเก็บไว้นานๆใช่ไหม ถ้าเราอยากจะ กินไม่หมดเนี่ยแล้วปล่อยทิ้งไว้เนี่ยมันก็จะเสียได้ใช่ไหมเน่าเสียได้ถ้าอยากให้เก็บไว้ได้นานๆเนี่ยเราจะต้องทำยังไงนะ เราก็ต้องแปรรูปมันนั่นเอง นั่นก็คือการแปรรูปเนี่ยก็การถนอมอาหารอย่างหนึ่ง นะเพื่อให้เก็บอาหารรับประทานได้นานยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม การแปรรูปอันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย เป็นแผ่นๆอย่างนี้นะใครรู้บ้างคืออะไร เพราะฉะนั้นแปรรูปเนี่ย คือการถนอมอาหาร ให้เก็บไว้ได้ทานได้นานยิ่งขึ้นนะอันนี้คือการกวนนะ คือไม่เอาไปทอดนั่นแหละ เอาไปตากอย่างเงี้ยใช่ไหม นี่คือการแปรรูป เพื่อ ถนอมอาหาร นะเพื่อเก็บไว้รับประทานได้นานขึ้นใช่ไหม ถ้าเราปล่อยไว้เฉยเนี่ยปล่อยกล้วยไว้เฉยเนี่ยเรากินไม่หมดมันก็เน่าเสียไปทีนี้ เรากินแล้วเนี่ยมันเหลือใช่ไหม ปล่อยไว้ก็เน่าเสียก็เสียดายก็เลยเอาไปแปรรูปถนอมอาหารนั่นเองโดยผ่านการกวนการตากเอาไปทอดอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ ผลผลิตที่เราได้เนี่ยว่าพืชหรือสัตว์เนี่ยเราก็เอาไปรับประทานประกอบอาหารรับประทานเนี่ยเก็ตไหม อย่างเราทำประมงใช่ไหมเลี้ยงกุ้งใช่ไหม เนี่ยแล้วก็ใส่กุ้งลงไปเนี่ยประกอบอาหารหรือเนื้อไก่ใช่ไหมแล้วก็ใส่ลงไปในนี้ นะ หรือแม้แต่ผักต่างๆใช่ไหม อย่างเงี้ย มีใครรู้บ้างว่าเนี่ยคืออาหารอะไรนะบอกครูมาซิใครรู้บ้าง ว่าอันเนี้ยมันคือ อาหารอะไรนะ ตอบครูมาซิ ใช่นะข้าวคลุกกะปินั่นเองนะข้าวคลุกกะปินะ อันนี้คืออะไร ไข่เจียวใช่ไหม ไข่ที่ เอาไปเจียวเนี่ยได้มาเป็นแผ่นอย่างเงี้ย ไข่เนี่ย ก็ได้มาจากไก่ใช่ไหม หรือไม่ก็แตงกวาใช่ไหมพืชผักที่เราปลูกมาเนี่ย ใช่ไหมก็มาล้างมาหั่นใช่ไหมหรือแม้แต่กุ้งใช่ไหมที่เราจับมาใช่ไหมแล้วก็มาทำประกอบเป็นอาหารได้นะ อันนี้น้ำพริกอะไรใครรู้บ้าง สังเกตไหม ข้างๆถ้วยน้ำพริกจะมีอะไร พวกอะไร ใช่นะพวกผักนั่นเองนะพวกผักก็มา รับประทานได้นะ ผลผลิตจากพืชและสัตว์เนี่ยนะ นอกจากเอาไว้กินเอง นะเอาไปแปรรูปแล้วเนี่ย เพื่อเก็บไว้ได้นานขึ้นแล้วเนี่ยคือเรากินเองแล้วไม่หมดใช่ไหมมันเหลือก็เน่าใช่ไหมเราต้องไปแปรรูปนะเพื่อเก็บได้นานขึ้นการถนอมอาหารเนี่ย แล้วมัน นะบางทีเราก็เอาไปขายได้ประกอบเป็นอาชีพได้นะสร้างรายได้นะไปจำหน่ายนะ อย่างเงี้ยเขาขายอะไร ใช่ผลไม้นั่นเองนะไม่ก็จับสัตว์มาใช่ไหมก็มา แปรรูปใช่ไหมเอามาขายได้ใช่ไหม นอกจากไว้บริโภคเองแล้วเนี่ยนะ ก็จบไปแล้วนะครับผม